สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Siriyakorn Keadpoka นะคะ รหัสนิสิตสามเจ็ดเจ็ดค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาสัมภาษณ์เอ่อพี่เภสัชนะคะ ว่าเกี่ยวกับอาชีพนี้เป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยอยากจะให้พี่ช่วยแนะนำตัวสั้นๆก่อนสักนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะพี่ชื่อพี่เจี๊ยบนะคะนางสาวชนิชานะคะศิริชยากุลพี่ก็เป็นอาชีพเป็นเภสัชกรนะคะ
ค่ะ ทีนี้หนูอยากจะสอบถามพี่นิดนึงค่ะว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้พี่มาทำอาชีพนี้ค่ะ
ได้ คือจริงๆมันก็เกิดจากว่าตัวพี่เองอ่ะชื่นชอบทางด้านสาธารณสุขอยู่แล้วเพราะว่าพี่เนี่ยอยากจะใช้ความรู้ในการช่วยเหลือคนพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ประเทศเรากำลังขาดแคลนแล้วก็มันจะได้ประโยชน์กับคนหลายๆคนแล้วก็จะได้ดูแลรักษาทั้งสุขภาพของตัวเองแล้วก็สุขภาพของคนในบ้านแล้วคนรอบๆข้างด้วยค่ะ พี่ว่ามันได้เกิดประโยชน์มากๆเลย
อืม ดีมากๆเลยนะคะเนี่ยแล้วก็อืมอยากจะสอบถามนิดนึงว่าทำมานานหรือยังคะกี่ปีแล้วเอ่ย
อ่าได้ค่ะตอนนี้พี่ทำมาประมาณสองปีครึ่งแล้วค่ะเกือบเกือบสามปีแล้ว
อืมค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยถ้ามีเพื่อนๆสนใจอยากจะประกอบอาชีพเภสัชบ้างเนี่ยพอจะมีคำแนะนำหรือว่าเอ่อข้อดีข้อเสียยังไงบ้างอยากจะให้พี่ช่วยแนะนำสักนิดนึง
ได้ค่ะอันดับแรกนะพี่ว่าหนูต้องค้นหาตัวเองก่อนว่าหนูชอบในงานสายเภสัชไหมก็คือโดยการที่หนูอาจจะลองเข้าใน Open House ดูอยากให้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเราละค่ะมันก็จะมีงาน Open House ของคณะเภสัชอยู่แล้วเราลองเข้าไปดูก่อนก็ได้ว่างานเภสัชอะมีต้องทำอะไรไงยังไงยังไงบ้างเราต้องเรียนอะไรบ้างถ้าเราชื่นชอบทางสายนี้เราก็ต้องมีความรู้ทางด้านเคมีทางด้านชีวะแล้วก็ทางด้านฟิสิกส์ด้วย และสามวิชานี้เลย ถ้าหนูถนัดถ้าหนูถนัดแล้วหนูก็ชื่นชอบ หนูก็สามารถคำนวณได้ถนัดทางคณิตศาสตร์ด้วยพี่ก็แนะนำแล้วก็แล้วก็ฝึกภาษาเพิ่มเติมเช่นพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเป็นต้น แล้วก็แล้วถ้าหนูสนใจหนูต้องเรียนทางด้านสายวิทย์นะลูกวิทย์คณิตแล้วหนูก็จะลองมา Open House ดูถ้าหนูชอบอีกหนูก็สอบเข้ามาได้เลยค่ะอย่างเงี้ยทางคณะของเราก็ยินดีต้อนรับค่ะ
อืม ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำแนะนำคำแนะนำส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะก็อยากจะประกอบอาชีพนี้ก็สามารถนำคำแนะนำของพี่เขาไปปรับใช้แล้วก็ลองค้นหาตัวเองดูนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เภสัชกรเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านยา มีหน้าที่หลักในการเตรียม จ่ายยา และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้ยาอย่างถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย นอกจากนี้เภสัชกรยังมีบทบาทสำคัญในการดูแลคุณภาพยา การวิจัยและพัฒนายา รวมถึงการทำงานในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีความสำคัญต่อประเทศมากๆเลยค่ะ